ธรรมศาสตร์เนี่ยพอออกมาลำพึงลำพันใช่ไหมก็ได้ครบแล้วเนาะตอนเนี้ยพอลำพึงลำพัน
ได้ ครบแล้วครับ
เออทำไมมันต้อง
ใช่ใช่
<laughs> ทำไมมันต้องทำกันอย่างนี้ล่ะคะทำไมเขาไม่จัดสรรมาให้มันให้มันเท่ากับจำนวนของบุคลากรจริงๆล่ะคะ
ครับ ครับคือคือต้องบอกก่อนว่าอ่าที่ที่ผมเอาข้อมูลมามาคุยอาจจะเป็นข้อมูลจากหลายๆส่วนของผู้ปฏิบัติงานอาจจะไม่ได้เป็นข้อมูลที่อิงมาจากโรงพยาบาลตัวเองนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็คือคืออย่างนี้ครับคือก็เท่าที่ได้ฟังการแถลงหรือว่าได้ได้กล่าวออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าจะเป็นการจ่ายออกมาก่อนในล็อตแรกปริมาณเท่านี้เปอร์เซ็นต์แล้วก็ เราเขาก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าถ้าเกิดว่ามีการสำรวจแล้วบุคคลใดที่เข้าเกณฑ์แต่ยังไม่ได้รับให้ให้ทำการเสนอขอเพิ่มเติมซึ่งก็จะเป็นข้อความที่แบบไม่ได้ไฮไลท์ไม่ได้ตัวหนาไม่ได้อะไรเป็นแบบ สั้นๆไว้ข้างล่างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็คิดว่ามันก็คือช่องทางที่จะให้จะให้แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยแก้ไขก็คือเหมือนกับโยนโยนหินมาก่อนว่าให้ไปเท่านี้ก่อนถ้าพอก็ดีไปถ้าไม่พอก็ขอมาละกันเพื่อเพื่อหนึ่งว่าไม่อยากจะให้วัคซีนจำนวนเยอะเกินไปนะครับแต่ว่าในโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมกลับคิดตรงกันข้ามคือคือเรารู้อยู่แล้วว่าเรามี
อืม ค่ะ อา อ๋อ ค่ะ
หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ล้านโดส
ค่ะ
แต่ว่าอ่าแล้วก็รู้แล้วว่าจะมาวันไหน ซึ่งแทนที่เราจะให้ไปก่อน ซึ่งซึ่งมันเกิดการทะเลาะกันแน่ๆว่าให้ไปเท่านี้แล้วใครจะฉีดก่อนไม่ใช่แค่ว่าได้ฉีดหรือไม่ได้ฉีดใครจะฉีดก่อนฉีดหลังก็ต้องมีการทะเลาะกันแล้ว
อา อา
ทีเนี้ยทำไมเราไม่สำรวจก่อนล่ะ
ค่ะ
ว่า
อ๋อ
ทั้งประเทศเนี่ยมันต้องการสักกี่โดสนะครับก็คือให้สำรวจเป็นทีละขั้นเช่นโรงพยาบาลหรือองค์กรนั้นๆก็สำรวจ
ค่ะอืม
ของตัวเองว่าบุคคลที่เข้าเกณฑ์เพราะเกณฑ์มันเพิ่งออกมาเมื่อประมาณวันที่หนึ่งวันที่สองเกณฑ์เนี้ยเกณฑ์สามข้อเนี้ยที่ที่จะได้ฉีดเนี่ยมีสักกี่คน
อา ค่ะ อา
ก็ก็ตรวจสอบแล้วก็ดูว่าจำนวนที่ส่งมาเนี่ยมันคือคนที่ทำงานเกี่ยวกับโควิดจริงๆใช่ไหมก็หนึ่งแรกแปลว่าองค์กรจะมีการตรวจสอบตัวเองหนึ่งครั้งสองส่งไปที่สสจ
ค่ะ ค่ะ
สสจก็จะตรวจสอบว่าองค์กรนี้มีอยู่จริงไหมในจังหวัดของเขาเพราะว่าเราต้องพูดถึงเกี่ยวกับโรงพยาบาลเอกชนหรือว่า
อา อ๋ อค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลอปทต่างๆพวกนี้ด้วยครับซึ่งเขาสามารถตรวจสอบได้ว่าหน่วยงานนี้มีอยู่จริงมูลนิธินี้มีอยู่จริงทำงานจริงวิ่งอยู่จริงครับคือตัวจำนวนเนี่ยองค์กรเป็นคนตรวจสอบและตัวองค์กรเนี่ยสสจเป็นคนตรวจสอบและทั้งหมดข้อมูลตัวเลขทั้งหมดแต่ละจังหวัดก็ถูกส่งเข้าไปที่ส่วนกลางซึ่งก็จะได้ตัวเลขที่สามารถส่งมาได้เลยตามจำนวนนั้น
ค่ะ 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 อาใช่ อา ค่ะ
ซึ่งและก็ต้องสามารถตรวจสอบได้ว่าคนเหล่านี้มีอยู่จริงซึ่งมันก็คงมีแท็กที่จะให้ตรวจสอบได้
ค่ะ
มันก็จะเป็นการมาเป็นล็อตเดียวกันโดยที่ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วก็
อา ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะได้อ่าคือต้องบอกว่าไฟเซอร์มันมีปัญหาเรื่องการขนส่งการจัดเก็บถูกไหมครับเพราะมันต้องใช้อุณหภูมิ
อ้อใช่การจัดเก็บอุณหภูมิอ้อค่ะ
ใช่ทีนี้ถ้ายิ่งทยอยส่งมันก็จะต้องมีมาตรการเหล่านี้หลายรอบถูกไหมครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำรอบเดียวจบมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาทีนี้สมมุติผมสมมุติว่าถ้าโรงพยาบาลอำเภอ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขาดอีกขาดอีกสักยี่สิบสองโดส
อ๋อ
ที่ยังไม่ได้ฉีดที่สำรวจแล้วและส่งขอไปใหม่
ค่ะ
และเขาจะจัดสรรมายังไงยี่สิบสองโดสนี้
อืมยี่สิบสอง นั่นน่ะสิอืม
เขาจะ ใช่เขาจะไปเขาจะแบ่งมาให้สองสามขวดและไอ้ที่เหลืออีก
ค่ะ
อีกหลายโดสที่คาอยู่ในขวดจะไปให้ใคร
เอออื
นะครับมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นการยุ่งยากถ้าถ้ามองใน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 ความคิดของผมเพราะฉะนั้นถ้าเราได้จำนวนโดสมาในแต่จังหวัดหาอาจจะหาที่ฉีดที่เดียวจัดเก็บที่เดียวหรือถ้ากลัวแน่นไปก็อาจจะกระจาย
ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
สองสาม จุดให้เป็นระบบแล้วก็วางแผนในการฉีดซึ่งมันจะง่ายกว่าแล้วก็ไม่ต้องมาทะเลาะกันด้วย
แล้วที่ผ่านมาที่ผ่านมาเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเหรอคะ เขาไม่ได้ไปรวมอยู่ที่เดียวกัน หรือว่าไม่ได้ส่งให้ตาม ตามที่แต่ละจังหวัดแจ้งไปเหรอคะ ที่เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยสองสาม
คือคือ
วันเนี่ยค่ะอืม
แบบ อ๋อคือคือวัคซีนมันมาล็อตแรกมาเท่านี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อ
เขาก็จะในจังหวัดก็จะดูว่าจุดบริการไหนสามารถให้บริการฉีดได้
อ๋อค่ะ
ได้บ้างก็จะกระจายไปแล้วก็เอาโควต้าของแต่ละที่เนี่ยไปรวมกันฉีดซึ่งซึ่งพอมันมันไม่พอจำนวนก็เกิดการทะเลาะกัน
ค่ะ ค่ะ
แทนที่มันจะจบในครั้งเดียวมันก็ไม่ใช่เป็นแบบนั้นครับ
ค่ะ